สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนพมาศนะคะสังเถื่อน อายุก็ใกล้60ปีแล้วค่ะ <laughs> มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเจริญราษฎร์นี่ ปีอะไรนี่ไม่ทราบแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าจะมาได้ประมาณสักเกือบจะ40ครั้งแล้วมั้งคะ ครั้งแรกที่มานี่ก็ไม่ได้ตั้งใจมากับ แม่ชีหน่อยสมัยก่อนเนี่ย เธอยังไม่ได้บวชเป็นแม่ชีเลย พอตอนหลังเนี่ยเธอก็บวชเป็นแม่ชี เราก็มาปฏิบัติธรรมคนเดียวอ่ะมาพบเพื่อนที่นี่ได้พบกัลยาณมิตรสองคนสามคนก็เป็นสุขใจแล้วครั้งแรกๆเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยบางครั้งปฏิบัติไม่ได้อ่ะ เราก็ไม่มีความสุข จะเดินไปไหนมันก็ปวดไปหมดปวดขาปวดแข้งปวดใจปวดสารพัดแต่ในวันใดที่เราสามารถผ่านพ้นการปฏิบัติธรรม ถึงจุดจุดหนึ่งเวลาเราเดินออกไปนอกศาลาเรามีความรู้สึกว่า ฟ้าที่วัดป่านี่สวยนะต้นไม้ก็สวยอากาศก็ดีไปหมด เพราะว่าเราทำได้ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่มักโกรธมากอะไรนี่อะไรไหนก็ชอบโกรธอะไรไม่ได้ดังใจก็โกรธ แต่พอเมื่อได้มาปฏิบัติธรรมแล้วได้ฟังคำของหลวงพ่อซึ่งท่านกรุณาได้เทศให้พวกเราฟังทุกคืน ก็ได้ จับคำพูดของหลวงพ่อ แล้วก็เอานำไปใช้กับชีวิตประจำวัน ปรับใช้จนกระทั่ง ทำให้ ชีวิตมันมีความสุขขึ้นภายในครอบครัวก็สามารถพูดกันรู้เรื่อง จากที่เคยโกรธ พูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องระวังคำพูดเพื่อจะไม่ให้มีสิ่งที่มาสะเทือนใจต่อกัน แล้วก็นำคำสั่งสอนที่หลวงพ่อเคยสอนสั่งไปสอนลูกทั้งสองคน ลูกสองคนก็ปฏิบัติตามและบางครั้งเธอทั้งสองก็ยังได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ จนกระทั่งเขาจบการศึกษาแล้วก็ได้หน้าที่การงานที่มั่นคงต่อครอบครัวของเขา ต่อครอบครัวของเราอะนะคะ